เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ ติดถนนลาดยางเลยครับ หลังนี้บ้านพร้อมที่ดิน ขายแบบด่วนๆเลยครับ เจ้าของต้องการเงินด่วนนะครับ ขายแค่ หนึ่ง ล้านบาทเท่านั้นนะครับ สุดคุ้มเลย แปลงนี้พื้นที่ สอง งานกับอีก เก้าสิบเจ็ด ตารางวา พร้อมบ้านหนึ่งหลัง ติดถนนลาดยางครับทำเลค้าขายได้ เปิดอู่ซ่อมรถได้ ร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยว เจ้าของบอกว่าราคานี้ถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับ ตัวบ้านยังสภาพดีสะอาดร่มรื่น ภายในมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำครับ แถมแอร์ให้ สอง ตัว หน้าบ้านกว้าง ติดถนนลาดยาง ทำร้านค้าร้านขายของได้สบาย ในสวนก็ยังมีผลไม้หลากหลายชนิดเลย อย่างเช่นกล้วย มะม่วง ลำไย น้อยหน่า มะพร้าว ทำเลดีบรรยากาศดีนะครับร่มรื่น ฝั่งตรงข้ามก็เป็นร้านกาแฟนะครับ เข้ามาจากถนนสาย ยี่สิบสี่ เพียงแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นเอง บ้านพร้อมที่ดินอยู่รอยต่ออำเภอหนองกี่และอำเภอหนองบุญมากนะครับ แปลงนี้มีพิกัด จี พี เอส ให้ด้วย สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนก่อนได้ ถ้าหา จี พี เอส ไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ รวมถึงเบอร์โทรผู้ขายเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกัน ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย แปลงนี้อยู่ตำบลไทยเจริญ อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา ท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ